โห อากาศหลังฝนตกเนี่ยมันดีจังเลย มันสดชื่นมากๆเลยว่าไม่ใจยาย ใช่แล้วหลาน ยายชอบอากาศแบบนี้ที่สุดเลย อากาศดีๆแบบนี้เราต้องสูดมันเข้าไปให้เต็มปอดเลยนะจ้ายาย ตอนนี้หนูรู้สึกกระปี้กระเป๋ามากเลย นั่นรุ้งกินน้ำนี่สวยจังเลย อุ๊ยตายแล้วอย่าชี้รุ้งกินน้ำแบบนั้นสิหลาน หนูเห็นว่ารุ้งกินน้ำมันสวยดีก็เลยอยากชี้ให้ยายดูด้วย แค่บอกยายเฉยๆก็พอไม่ต้องชี้เดี๋ยวยายดูเองทำไมล่ะจ๊ะยาย ก็คนโบราณเขาถือนะสิ ว่ากันว่าหากชี้รุ้งกินน้ำนิ้วจะกุด เพราะว่ารุ้งกินน้ำเนี่ยเกิดจากการแสดงอิทธิฤทธิ์ของเทวดา เพื่อให้ผู้คนที่พบเห็นได้ชื่นชมความงาม การชี้รุ้งกินน้ำจึงถือเป็นการลบหลู่ท่าน ท่านจึงลงโทษให้นิ้วของเรากุด มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอจ๊ะยาย ฟังดูแล้วมันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากๆ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะหลาน อะไรที่โบราณเขาสั่งเขาสอน เราก็ควรฟังฟังไว้ เข้าใจแล้วจ๊ะยาย มิวกี้ ว่าไงแก เราไปเดินเล่นกันไหมวันนี้อากาศดี ไปไปโหยแย่จังเลย ทีแรกอากาศก็ยังดีๆอยู่ เดินเล่นไปเดินเล่นมาฝนตกซะงั้น เซ็งเลยอะถ้าอย่างนั้นพวกเราไปหาที่หลบฝนกันเถอะ เฮ้ย ฝนหยุดตกแล้วอะมิวกี้ ดีนะที่ฝนตกไม่แรงมาก แล้วตอนนี้แดดก็ออกแล้วด้วย เฮ้ย นั่นรุ้งกินน้ำนี่นะ ไหนอะ ตรงนั้นไง อุ๊ยเธออย่าชี้รุ้งกินน้ำสิ ยายฉันบอกว่าโบราณเขาถือนะ เขาถือว่ายังไงล่ะ ยายฉันบอกว่าถ้าชี้รุ้งกินน้ำจะทำให้นิ้วกุด พอรุ้งกินน้ำเกิดจากการแสดงอิทธิฤทธิ์ของเทวดา เพื่อให้ผู้คนได้ชื่นชมความงาม การที่เราชี้รุ้งกินน้ำจึงถือว่าเป็นการลบหลู่ จะทำให้นิ้วที่ชี้กุด ฉันว่าเธอน่าจะโดนยายหลอกแล้วแหละ แค่ชี้รุ้งกินน้ำแค่นี้เอง มันไม่ทำให้มือกุดหรอกนะแต่ยายของฉันบอกว่าถ้าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะ ฉันไม่ได้ลบหลู่แต่แค่มองตามความเป็นจริง ที่คนโบราณเขาห้ามไม่ให้ชี้รุ้งกินน้ำอาจเป็นเพราะหลังฝนตกเด็กๆมักจะออกมาวิ่งเล่นและลื่นเริงเป็นพิเศษ ประกอบกับหลังฝนตกจะเป็นช่วงที่เกิดรุ้งกินน้ำพอดี หากชี้นิ้วขึ้นฟ้าอาจเกิดอุบัติเหตุได้ เช่น นิ้วทิ่มตา แสดงว่ามันเป็นกุศโลบายของคนโบราณเหรอเนี่ย ใช่แล้ว